ขนมปังลุงชัยหาไส้ขายดีสุดปัง ทำยังไงให้อร่อยนานมากกว่า 20 ปี ไปดูกันค่ะ แป้งสูตรพิเศษนี้ขนมปังจะนุ่มนานถึง 6 วัน เคล็ดลับคือใช้เนยสดตีผสมจนได้เนื้อฟิล์มแบบนี้ทำให้เหนียวนุ่มสุดๆ จากนั้นนำแป้งไปนวดชั่งให้ได้น้ำหนักตามต้องการ แล้วก็นวด นวดวนไปเรื่อยๆให้แป้งนุ่มขึ้นอีก เสร็จแล้ววางบนถาดนวดแป้งให้แบนพร้อมนำใส่เครื่องปั้น ก็จะได้ก้อนขนมปังแบบนี้ ไส้ของเราก็จะมีไส้ฝอยทองจากบ้านทองหยอด ไส้มะพร้าวน้ำหอมเนื้อนุ่ม ไส้ลูกเกดเนื้อนุ่ม ไส้หมูหยองที่หวานกำลังดี ต่อไปเราก็จะเอาแป้งมาห่อแล้วนะ ใส่ไส้เข้าไปจุกๆแบบนี้เลย ห่อเสร็จแล้วก็นำไปวอร์ม เราก็จะได้ขนมปังนุ่มฟูพร้อมเข้าอบแล้ว พออบเสร็จขนมปังก็จะเหลืองสวยน่าทานแบบนี้เลย ไส้เนยสดน้ำตาลเราใช้เนยสดแท้ นำขนมปังไปทาเนยและโปะหน้าด้วยน้ำตาล ก็จะได้ขนมปังเนยสดน้ำตาลที่น่ากินแบบนี้ ส่วนนี้ก็ไส้ฝอยทอง ไส้มะพร้าว ไส้ลูกเกด ไส้หมูหยอง คือน่ากินไปหมดทุกไส้เลย ทุกคนอย่าลืมสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะ